สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า วันนี้ก็คือ อัปเดตโมเมนต์ของไบรท์วินในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด กันยายนค่ะค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยค่ะ ค่ะ ทุกคนวันนี้เราจะมาอัปเดตความคืบหน้าของน้องทั้งคู่กันในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นี้กันสักหน่อยนะคะ คือเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ซึ่งเป็นวันอาทิตย์วันครอบครัว เจ้าคนน้องก็ได้ไปออกรถทริปกับแก๊งรถพอร์ชด้วยค่ะทุกคน ก็คือในกลุ่มก็จะมีพี่โอ๊ตปราโมทย์มีน้องนายณภัทรด้วยนะคะคืองานนี้ไม่รู้ว่าเขาไปออกรถทริปกันเฉยๆ หรือว่ามีไปถ่ายรายการอะไรด้วยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่คือเวลาเห็นน้องได้ไปออกทริปที่เกี่ยวกับรถแบบนี้มันรู้สึกได้ทันทีเลยว่าน้องต้องมีความสุขมากแน่ๆ เพราะน้องเป็นคนชอบรถอยู่แล้ว ค่ะ พอเจ้าคนน้องไปออกทริปกับเดอะแก๊ง เจ้าคนพี่ก็มีไปต่อยมวยที่ยิมด้วยนะคะ คือในคลิปต่อยมวยคราวนี้เห็นแล้วต้องมีสะดุ้งอะทุกคน เพราะน้องต่อยแบบดุมาก หมัดหนักสุดๆคือน้องออกหมัดแต่ละทีเห็นแล้วจุกแทนคนที่จะมาวอลแวร์กับเจ้าคนน้องเลยล่ะค่ะทุกคน คือน้องฝึกหนักขนาดนี้แต่บอกว่าจะไม่ไปออกเทนไฟเทน แล้วฝึกหนักทำไมเหรอจ๊ะพ่อ เอาไว้ขู่เวลามีคนมาวอลแวร์แฟนใช่ไหมเอ่ย คือหนูหมัดหนักขนาดนี้อีแม่ว่าคงจะไม่มีใครกล้ามาวอลแวร์น้องแล้วละมั้งครับ ค่ะ สองคนนี้เขาให้อิสระต่อกันดีนะคะ คือวันหยุดก็ปล่อยให้อีกฝ่ายแยกไปรีแลกซ์กับสิ่งที่ตัวเองชอบคนน้องชอบรถน้องก็ไปออกทริปขับรถเล่นกับแก๊งรถด้วยกัน ส่วนคนพี่ชอบต่อยมวยก็ไปต่อยมวยที่ยิม ส่วนวันปกติเขาก็กลับมาเจอกันกลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม คือเป็นการให้สเปซซึ่งกันและกัน นี่แหละค่ะคือความรักที่ถูกต้อง ถึงเราจะมีคนเข้ามาในชีวิต แต่เราก็จะไม่เสียความเป็นตัวเองไป มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของคนสองคนยืนยาวมากขึ้นด้วยนะคะ เพราะทั้งคู่เข้าใจกันและไม่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอึดอัดคือมีเวลาร่วมกันก็จริง แต่ก็ยังมีเวลาส่วนตัวอยู่เหมือนเดิมเนาะทุกคนเนาะ ค่ะ แล้วน้องไบรท์ก็ได้อัพรูปนี้ลงที่ ไอ จี ด้วยค่ะทุกคน คือรูปนี้น้องใส่ชุดของแบรนด์หลุยส์วิตตองค่ะ คือน้องหล่อมาก ก็อย่างที่บอกแหละค่ะ ว่าจะแบรนด์ไหนลุคไหนน้องก็เอาอยู่ แล้วขนาดชุดนี้เป็นแบบลายๆแบบนี้นะคะ น้องใส่ออกมาแล้วยังดูเท่บาดใจเลยอะทุกคน คือเอาจริงๆ น้อยคนนะคะ ที่จะใส่ชุดลายๆแบบนี้แล้วรอดแต่ลูกชายฉันคือรอดทุกสีทุกแบบทุกลายจริงๆค่ะคุณขาค่ะใส่แล้วหล่อไม่หล่อก็คิดดูนะคะ พอคนพี่ลงรูปปุ๊บก็มีคนมาแปะหัวใจจองปั๊บเลยล่ะค่ะทุกคน ก็แฟนแต่งชุดนี้แล้วดูเท่มันก็ต้องแสดงความเป็นเจ้าของกันหน่อยนะลูกเนาะค่ะและทางโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อเขาก็ได้อัพรูปนี้ลงที่ ไอ จี ด้วยค่ะทุกคน หืมนั่นน้องคาเทียกับน้องอาเมะนี่คะ น้องทั้งคู่ไปเจอกันที่โรงพยาบาลอีกแล้วเหรอ หรือว่าไปด้วยกันก็ไม่แน่ใจนะคะทุกคน แต่ใดๆคือสีหน้าของน้องคาเทียดูขิงพี่อาเมะมาก ส่วนสีหน้าของพี่อาเมะก็คือดูจะไม่พอใจน้องคาเทียอยู่นิดๆเหมือนกันนะคะ หรืออาเมะจะได้กลิ่นและทำให้รู้เลยว่าสัตว์ตัวที่ป๊าป๊าไปกอดไปหอมมาก็คือเจ้าหมาน้อยตัวนี้นี่เอง คืออาเมะจ้องน้องคาเทียด้วยสายตาที่แบบเหมือนไม่พอใจอย่างมาก แต่จะว่าไปพอเห็นภาพนี้ของเด็กๆแล้วทำให้นึกถึงภาพนี้ของป๊าป๊าพวกเขาเลยนะคะ คือดูแล้ว feel ไม่ต่างกันเลยสักนิด อีกฝ่ายก็มีความขิงมีความหลอกล่อเยาะเย้ยอยู่ในที ส่วนอีกฝ่ายก็หมั่นไส้หมั่นเขี้ยวถึงจะนิ่งแต่ในใจคืออยากจะโดดเข้าไปฟัดมากๆ คือช่างเหมาะกับการเป็นพ่อลูกกันจริงๆ สองคู่นี้ คือเหมือนกันยัน feel อารมณ์เลยอะทุกคน ค่ะ และมีแฟนคลับเขาแคปที่ทางเพจ Astro Stuff ได้คอมเมนต์ตอบน้องดิวณัฐวุฒิช่างภาพด้วยนะคะ คือพี่ชมไม่แน่ใจว่าทางเพจคอมเมนต์โพสต์ไหนของน้องดิว เพราะทางเพจคอมเมนต์เสร็จแล้วก็ลบเมนต์นั้นทิ้งไปค่ะทุกคน คือพอเมนต์ปุ๊บแฟนคลับก็แซวกันว่าเดี๋ยวนี้ทางเพจใช้โทรศัพท์ Android แล้วเหรอ เพราะเมื่อก่อนทางเพจจะใช้ iPhone เล่น ส่วนตอนนี้หันมาใช้ Android ทุกคนก็เลยสงสัยกันว่าเจ้าคนพี่เอาโทรศัพท์ Android ของเจ้าคนน้องมาล็อกอินเข้าทวิตเพจหรือเปล่า หรือตัวเจ้าคนน้องเป็นคนล็อกอินและดูแลเพจนี้เองกันแน่ แต่คำพูดที่ใช้มันดูเหมือนสนิทและดูเป็นกันเองกับน้องดิวช่างภาพมากๆ ทุกคนก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นน้องไบรท์เล่นเองนั่นแหละค่ะ แล้วอาจจะใช้โทรศัพท์ Android ของเจ้าคนน้องมาเล่นทวิตเพจนี้ คือสงสัยน้องคงจะลืมคิดว่าตัวเองกำลังเล่นแอคหลักของตัวเองอยู่เลยคอมเมนต์ไปแบบนั้น แต่พอรู้ว่าตัวเองโป๊ะก็เลยรีบลบคอมเมนต์นั้นทิ้งไป แต่ถึงน้องจะลบเร็วแค่ไหนก็ไม่ทันคุณ โอ พี วาย อยู่ดีค่ะทุกคน โอ้ยหนูลูก หนูคงลืมไปสินะว่าด้อมเรามีคุณ โอ พี วาย เพราะคุณ โอ พี วาย ไวกว่าแสงซะอีกลบยังไงก็ไม่ทันหรอกครับลูก ค่ะ แล้ววันที่ ยี่สิบเจ็ด ไบรท์ก็ได้แชร์เพลง Die for You ลงที่ Story ไอ จี ด้วยค่ะทุกคน คือความหมายของเพลงนี้มันหมายความว่าคือการรักคนคนหนึ่ง และรู้ว่าคนคนนั้นมีค่าและเดินออกไปจากเขาไม่ได้ คือจะยอมตายเพื่อคุณอะไรประมาณนี้ โอ้ยความหมายเพลงที่ลูกแชร์มามันเป็นแบบนี้ เจ้าลูกชายฉันอยากจะสื่อบอกคนข้างกาย ว่ารักเขามาก รักจนยอมตายแทนได้อะไรประมาณนี้หรือเปล่าคะทุกคน โอ้ยแชร์เพลงมาแต่ละทีมีแต่ความหวานความสวีทและเกี่ยวกับความรักทั้งนั้นเลย คือถ้าไม่ in love ลูกจะแชร์เพลงเกี่ยวกับความรักแบบนี้ไหมคะคุณขาจริงไหมคะทุกคน ค่ะ แล้ววันนี้น้องวินก็ได้อัพรูปนี้ลงที่ Story ไอ จี ด้วยค่ะทุกคน คือมันเป็นเสื้อผ้าจากทางแบรนด์ Burberry ส่งมาให้น้องใส่ถ่ายแบบค่ะ หลังจากนั้นน้องก็ได้อัพคลิปนี้ลงที่ Story ไอ จี ด้วยค่ะ คือมันเป็นคลิปที่น้องถ่ายตอนทีมงานเขาพากันเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่อีทย้อนหลังค่ะทุกคน ค่ะ หลังจากนั้นน้องวินก็ได้อัพรูปนี้ลงที่ ไอ จี เพื่อเชิญชวนให้ทุกคนชมวิดีโอ Presentation ของทางแบรนด์ Burberry เวลาหนึ่งทุ่มด้วยนะคะ คือในรูปนี้น้องถ่ายแบบเสื้อผ้าของแบรนด์ Burberry ที่เขาส่งมาให้ที่น้องอัพลงที่สตอรี่นั่นแหละค่ะทุกคน โอ้ยเสื้อผ้าเซตนี้คือน่ารักมาก เป็นเสื้อยืดกางเกงขาสั้น ยิ่งเป็นเจ้าเมตวินใส่แล้วยิ่งดูน่ารักค่ะทุกคน เพราะน้องเป็นคนขาวและใส่กางเกงขาสั้นได้แบบน่ารักมากๆอยู่แล้ว คือที่เจ้าคนพี่เคยชมว่าน้องใส่ขาสั้นแล้วดูดีก็คงเพราะน้องขาวนี่แหละค่ะ คือยิ่งใส่สั้นยิ่งเห็นความออร่าของผิวน้อง แหมตั้งแต่คนพี่ชมว่าใส่แล้วดูดีใส่แล้วน่ารักเนี่ยใส่บ่อยเลยนะ คือชุดนี้ทางแบรนด์เขาก็ช่างรู้ใจจริงๆนะคะ ที่ส่งมาให้น้องเป็นแบบเซ็ตขาสั้น เพราะนอกจากจะโชว์เสื้อผ้าของเขาได้ดีแล้วยังเหมือนรู้ใจอีกด้วย ว่าน้องใส่แล้วจะมีคนเขาชมมีคนเขาชอบอะทุกคน ค่ะ หลังจากนั้นไม่นานเจ้าคนพี่ก็ได้อัพรูปนี้ลงที่ ไอ จี เหมือนกัน โอ้ยเขาถ่ายแบบเสื้อผ้าแบรนด์เดียวกันค่ะทุกคน คืองานนี้มีถ่ายแบบชุดคู่และขาสั้นคู่ด้วยจ้า ตายตายตาย อยากจะกราบทางแบรนด์แบบงามๆจริงๆ คือส่งมาให้เหมือนกันเป๊ะๆ แบบนี้นี่มันชุดคู่ชัดๆ คือแบรนด์อื่นส่งมามันยังเป็นชุด เอ่อ คนละแบบแล้วก็คนละสีใช่ไหมคะทุกคน แต่แบรนด์นี้เขาส่งมาแบบเดียวกันเป๊ะๆเลย โอ้ยมันช่างได้ใจ shipper อย่างเรายิ่งนัก คืองานเนี้ยไม่ต้องมีใครห่วงใครแล้วค่ะ เพราะต่างคนต่างใส่ขาสั้นกันทั้งคู่ ถึงแม้เขาจะลงกันคนละรูป คือลงรูปใครรูปมัน แต่ยังไงยังไงก็ดูออกว่าเขาถ่ายที่เดียวกัน เพราะฉากหลังมันเป็นที่เดียวกันชัดๆ แถมลง ไอ จี แบบคุมโทนอีกต่างหาก และหันหน้าเข้าหากันอีกด้วย โอ้ย อีกแล้วนะคู่เนี้ย ถ่ายแบบคู่ถ่ายที่เดียวกัน แต่แยกกันลง คือแยกกันลงยังไงให้เรามองออกว่าเป็นงานถ่ายแบบคู่อะ เอาดีๆ คือคนมันคู่กันน่ะเนาะ ถึงจะแยกกันถ่ายยังไงก็หนีคำว่าคู่กันไม่พ้นอยู่ดี เหมือนที่คนเจอไบรท์คนเดียวแล้วเรียกว่าไบรท์วิน และคนเจอวินคนเดียวก็เรียกไบรท์วินเหมือนกัน นั่นแหละค่ะทุกคน คือเพราะเขาเกิดมาคู่กัน เกิดมาพร้อมกับคำว่าไบรท์วิน ต่อให้ไม่มีคนอยู่ข้างๆ แต่คำติดปากของทุกคนที่เจอน้องก็คือคำว่าไบรท์วินอยู่ดีจริงไหมคะทุกคน ค่ะ และวันนี้ก็มีแฟนคลับเขาเจอน้องไบรท์ที่ตึกด้วยนะคะ คือต้องขอบคุณแฟนคลับเจ้าของรูปนี้ด้วย ที่เอามาแชร์มาแบ่งปันให้เราได้เห็นความน่ารักของน้องร่วมกัน ขอขอบคุณจริงๆค่ะ โอ้ย เข้าตึกแทบทุกวัน มีงานกับน้องก็แทบทุกวันเหมือนกัน บอกแล้วว่าวันหยุดก็แยกกันไปทำ activity ของตัวเองที่ตัวเองชอบ ส่วนวันปกติก็กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม คือไม่เคยห่างกันได้นานจริงๆค่ะคู่เนี้ย ยิ่งช่วงนี้มีการกลับมาถ่ายทำ เอฟ โฟร์ บ้าง มีการซ้อมงานมีตคู่บ้าง แล้วก็มีงานพรีเซนเตอร์คู่อีก มีเวลาห่างกันซะที่ไหนล่ะคะคู่นี้ อยู่ด้วยกันแบบยาวๆไปจ้า
Okay.
คือถึงจะไม่ค่อยมีโมเมนต์ออกมาให้เราได้หวีด แต่แค่ได้รู้ว่าเขาอยู่ด้วยกัน มันก็ทำให้ใจเราเป็นสุขแล้วจริงไหมคะทุกคน ค่ะ งั้นวันนี้พี่ชมก็ขอมาอัปเดตโมเมนต์ของน้องทั้งสองคนในช่วงสองวันที่ผ่านมาให้ทุกคนได้ฟังเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้มีอะไรเพิ่มเติมอีกพี่ชมจะมาอัปเดตให้ฟังกันต่อในคลิปหน้าค่ะ งั้นไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ